สวัสดีครับ พบกับ Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดกันอีกครั้งนะครับ ใน อี พี นี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เก้า สิ่งที่คุณต้องทิ้งไป และคุณจะไม่มีวันเสียใจในสิ่งที่คุณกล้าทำหรือว่ากล้าทิ้งสิ่งทั้งเก้านี้ไปนะครับ หนึ่ง ทิ้งคนที่ดูดพลังชีวิตของคุณ แต่ละวันเรามีพลังงานจำกัด เหมือนเรามีแบตเตอรี่โทรศัพท์ที่เราจะต้องเลือกใช้ให้คุ้มค่า แต่ว่าแทนที่จะใช้ไปกับสิ่งที่เติมเต็มชีวิตเราหลายครั้งเรากลับปล่อยให้บางคนดูดพลังงานของเราไปอย่างไม่รู้ตัวนะครับ คนที่เอาแต่บ่น คนที่เอาแต่แซะ คนที่เอาแต่จิกกัด เอาแต่ทำให้เรารู้สึกผิด ทำให้เราขาดความมั่นใจในตัวเอง ทำให้เราสงสัยในคุณค่าของตัวเอง หรือว่าแม้แต่คนที่ทำให้เราเหนื่อยใจถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดอะไรออกมาเลย นั่นคือพลังงานของเราที่สูญเปล่าไปเพราะคนบางคนนะครับ ในหนังสือเล่มหนึ่งชื่อ The Energy Bus ที่เขียนโดยจอห์นกอร์ดอนเขาเปรียบคนประเภทนี้เอาไว้ว่าเป็นผู้โดยสารที่ขึ้นรถผิดคัน คนที่ขึ้นมาบนรถชีวิตเราแล้วเอาแต่บ่นเรื่องถนน เอาแต่โวยวายเรื่องสภาพการจราจร เอาแต่ร้องตะโกนเร่งเร้าเราทุกครั้งที่เราหยุดหรือว่าชะลอรถตามกฎจราจร แทนที่จะช่วยเราขับเคลื่อนไปข้างหน้าเป็นกำลังใจให้เรา ก็เอาแต่เถียงหรือว่ากดดันให้เราไปหาทางใหม่ ทั้งที่เรารู้ดีว่าเรากำลังจะไปทางไหน ทั้งๆที่เรารู้ว่าทางที่พวกเขาต้องการจะให้เราไป ถ้าเราไปจริงๆ รถก็จะติดหล่มหรือว่าไปผิดทาง การกล้าหยุดรถแล้วก็บอกว่าคุณลงตรงนี้ตอนนี้เลยเถอะ มันไม่ใช่การใจร้าย แต่มันคือการปกป้องเส้นทางและก็จุดหมายปลายทางของตัวคุณเองนะครับ การตัดใครสักคนออกจากชีวิต ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่าเราเกลียดเขา แต่ว่าเป็นการที่เราเลือกสุขภาพจิตของตัวเองก่อน หลายคนกลัวที่จะกลายเป็นคนที่ไม่ดี กลัวจะกลายเป็นคนที่แล้งน้ำใจกลัวจะกลายเป็นคนที่ถูกตราหน้าว่าไม่เอาเพื่อนเอาฝูง ไม่เอาญาติพี่น้อง ถ้าหากว่าเขาจะต้องตัดหรือว่าลดระดับความสัมพันธ์กับคนที่ดูดพลังงานพวกนั้น แต่ว่าลองคิดดูดีๆนะครับ การอยู่ใกล้คนที่ทำให้คุณหมดไฟลงไปทุกวันนั้น มันเป็นการทรมานตัวเองใช่หรือไม่ ดอกเตอร์เฮนรี่คลาวผู้เขียนหนังสือชื่อ Boundaries เคยกล่าวเอาไว้ว่า คุณมีสิทธิ์เต็มที่ในการตัดสินใจว่าใครจะได้เข้าถึงตัวคุณบ้าง เพราะว่าทุกความสัมพันธ์คือการลงทุนและคุณควรเลือกลงทุนกับคนที่ทำให้ชีวิตของคุณเติบโต ไม่ใช่ทำให้คุณหมดพลังและก็เหี่ยวเฉาลงไปทุกวันนะครับ ลองทบทวนดูว่ามีใครบ้างที่คุณรู้สึกเหนื่อยทุกครั้งที่คุณได้คุยกับเขา มีใครบ้างที่คุณจะต้องปลุกพลังใจตัวเองทุกครั้งก่อนที่จะตอบแชทหรือว่ารับโทรศัพท์ของพวกเขา ถ้ามีบางทีถึงเวลาที่คุณอาจจะต้องลบพวกเขาออกไปจากสมุดโทรศัพท์ในใจของคุณแล้วก็ได้นะครับ สุดท้ายแล้วคุณไม่สามารถที่จะเปลี่ยนคนอื่นได้ แต่ว่าคุณจะเปลี่ยนวงล้อมรอบตัวคุณได้อย่ากลัวการอยู่คนเดียวในบางช่วง ถ้ามันช่วยให้คุณกลับมาฟังเสียงของหัวใจตัวเองได้ชัดเจนขึ้น เพราะว่าในความเงียบคุณอาจจะได้ยินเสียงที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเสียงของตัวคุณเอง สิ่งที่คุณจะต้องทิ้งไปและคุณจะไม่มีวันเสียดายอย่างที่สองก็คือแอปที่ขโมยเวลาของคุณไป ยุคนี้โทรศัพท์มือถือกลายเป็นเหมือนอวัยวะที่ สามสิบสาม ของมนุษย์นะครับ ความสามารถในการอยู่กับตัวเองมันกำลังกลายเป็นศิลปะที่หายาก เวลามันไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่ว่ามันถูกกัดกินไปวันละนิดวันละหน่อยโดยแอปเล็กๆที่ส่งเสียงเตือนอยู่ตลอดเวลา การเลื่อนหน้าจอไปเรื่อยๆมันอาจจะดูเหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ลองรวมเวลาเล็กๆเหล่านั้นดู คุณอาจจะตกใจอย่างมากว่าคุณให้เวลากับโลกเสมือนมากกว่าโลกจริงไปแล้วในบางครั้งนะครับ ในหนังสือ Digital Minimalism ที่เขียนโดย Cal Newport เขาพูดไว้อย่างชัดเจนว่าเราไม่ได้เสพเทคโนโลยี แต่ว่าเราถูกเทคโนโลยีมันเสพเราต่างหาก เขาเสนอให้เรากลับมาทบทวนว่าแอปไหนคือสิ่งที่เราควบคุมมันได้ และแอปไหนคือแอปที่มันเป็นฝ่ายควบคุมเรา ถ้าแอปหนึ่งๆไม่ได้สร้างคุณค่าให้กับชีวิต หรือว่าไม่สอดคล้องกับเป้าหมายที่แท้จริงของเรา ทำให้เราเสียเวลาไปกับการบริโภคเกินจำเป็น ไม่ได้สร้างผลผลิตอะไรให้เราเลย เราก็ควรกล้าที่จะตัดมันทิ้งเสียตั้งแต่วันนี้นะครับ หลายคนไม่รู้ว่าแอปจำนวนมากถูกออกแบบมาจากคนที่เป็นอัจฉริยะ ให้มันดึงดูดความสนใจและเวลาไปจากเรา มันถูกออกแบบมาให้คุณใช้แล้วคุณไม่มีทางที่จะเลิกมันได้ง่ายๆ ฟีเจอร์ที่ถูกออกแบบมาให้เราต้องคอยเลื่อนหน้าจอไปเรื่อยๆแบบไม่มีที่สิ้นสุด การแจ้งเตือนที่หลอกล่อเราให้เราคิดว่าเราสำคัญ เราเป็นที่สนใจของคนอื่น การรวบรวมข้อมูลที่คุณทำทุกอย่างในออนไลน์ แล้วมันวิเคราะห์คุณอย่างละเอียด เพื่อที่จะเลือกโชว์ให้คุณเห็นแต่สิ่งที่ทำให้คุณอยากดูต่อ พวกนี้คือกับดักทางจิตใจที่ทรงพลัง ที่คนอื่นเป็นคนคุมเกมลับๆ ไม่ใช่คุณเป็นคนคุมเกมนะครับ การลบแอปออกจากเครื่องจึงไม่ใช่การตัดขาดจากโลก แต่คือการทวงคืนเวลามาจากอัลกอริทึมนะครับ ลองคิดหยาบๆดูก็ได้ว่า ถ้าคุณคืนเวลาที่เสียไปกับแอปเหล่านั้นได้เพียงวันละ หนึ่ง ชั่วโมง ภายใน หนึ่ง ปีคุณก็จะได้เวลาเพิ่มขึ้นเกือบ สามร้อยหกสิบห้า ชั่วโมงเลยทีเดียว ซึ่งเท่ากับเวลาทำงานเต็มเวลา เก้า สัปดาห์ คุณสามารถใช้เวลานั้นไปกับการเรียนรู้ทักษะความสามารถใหม่ เขียนหนังสือ อ่านหนังสือ หรือแม้แต่เอาไปนอนหลับพักผ่อนอย่างแท้จริงนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีเวลา หรือว่ารู้สึกว่าแต่ละวันทำไมมันหมดไป โดยที่คุณไม่ได้ทำสิ่งสำคัญในชีวิตเลย ก็ให้ลองเปิดฟีเจอร์ Screen Time แล้วก็เช็คเวลาที่คุณใช้ไปกับการดูหน้าจอสักครั้งนะครับ คุณอาจจะตกใจอย่างมากที่พบว่าเวลาที่คุณคิดว่าหายไปนั้น จริงๆแล้วอยู่ตรงหน้าคุณมาตลอด เพียงแต่ว่ามันถูกขโมยไปอย่างเนียนๆ โดยแอปที่คุณเปิดดูบ่อยเกินไป และที่สำคัญคุณเปิดคุณเลื่อนมันด้วยตัวเอง ไม่มีใครบังคับคุณเลยนะครับ การลบแอปบางอย่างทิ้งไป มันไม่ใช่การหนีจากเทคโนโลยี หรือว่าหนีจากโลกโซเชียลนะครับ แต่มันคือการสร้างพรมแดนระหว่างชีวิตจริงกับโลกเสมือนให้ชัดขึ้น เพื่อที่คุณจะได้กลับมาเป็นเจ้าของเวลาของตัวคุณเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าคุณจะเก็บมันไว้ และคุณมั่นใจว่าคุณเข้มแข็งมากพอที่จะไม่เปิดมันขึ้นมาดูแบบเผาเวลาไปเฉยๆ และคุณทำได้แบบนั้นจริงๆ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย เพราะว่าจิตใจของคุณนั้นเข้มแข็งมากกว่าคนส่วนใหญ่ในโลกนี้ครับ สาม สิ่งที่คุณต้องกำจัดทิ้งสิ่งที่สาม น้ำตาลที่ทำให้อารมณ์คุณแปรปรวน หลายคนไม่ทันรู้ตัวว่าอารมณ์เหวี่ยงหรือว่าหงุดหงิดง่ายหรือว่าการหมดไฟในแต่ละวันไม่ได้เกิดจากปัญหาชีวิตเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่ว่าอาจจะมาจากขนมชิ้นเดียวในมื้อเช้าหรือว่ากาแฟเย็นแก้วโปรดที่เติมหวานจัดทุกวันน้ำตาลกลายเป็นของคู่ชีวิตที่ให้ความสุขแค่ชั่ววูบแต่ว่าทิ้งร่องรอยของความพังเอาไว้ในระยะยาวทั้งในร่างกายและจิตใจของคุณนะครับ น้ำตาลเปรียบเสมือนเพื่อนที่หลอกลวงคุณมันให้พลังงานเร็ว เหมือนพาคุณขึ้นรถไฟเหาะไปในเพียงเวลาไม่กี่นาทีแต่ว่าเมื่อพลังหมดมันปล่อยให้คุณตกลงมาดื้อๆพร้อมกับความอ่อนล้าวูบวาบและก็อยากกินมันอีกการสวิงของน้ำตาลในเลือดทำให้สมองของคุณทำงานได้แย่ลงและก็ส่งผลต่อสารเคมีในสมองที่ควบคุมอารมณ์ของคุณอย่างเช่นเซโรโทนินเป็นต้นนะครับ ในหนังสือ Brain Energy เขียนโดยดอกเตอร์คริสโตเฟอร์ พาลเมอร์อธิบายถึงความเชื่อมโยงระหว่างอาหารน้ำตาลและก็สุขภาพจิตเอาไว้อย่างลึกซึ้งเขาบอกว่าสิ่งที่เรากินเข้าไปมันไม่ใช่แค่เรื่องของสุขภาพร่างกายแต่ว่ามันมีผลต่อสุขภาพจิตระดับลึก น้ำตาลอาจจะเป็นตัวเร่งเร้าอาการซึมเศร้าความวิตกกังวลหรือแม้แต่ทำให้เรารู้สึกหมดแรงในการใช้ชีวิตโดยที่เราไม่รู้สึกตัว แต่สิ่งที่ทำให้การเลิกกินน้ำตาลมันเป็นเรื่องยากมันไม่ใช่แค่เรื่องของรสชาติแต่มันคืออารมณ์และความผูกพันในระดับจิตใต้สำนึก น้ำตาลมักจะถูกเชื่อมโยงกับความสุขความทรงจำดีๆหรือว่าการให้รางวัลตัวเองเพราะฉะนั้นการลบมันออกจากชีวิตมันไม่ใช่แค่เรื่องของการกำจัดขนมของหวานออกจากตู้เย็นแต่มันคือการล้างใจไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วเราจะทำยังไงถ้าเราไม่อยากถูกน้ำตาลควบคุมก็เริ่มจากการสังเกตตัวเองว่าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกอยากจะกินของหวานเป็นพิเศษอย่างเช่นตอนคุณเครียดตอนคุณเหนื่อยตอนคุณโกรธหรือว่ารู้สึกเบื่อถ้าคุณเห็นรูปแบบเหล่านี้ในชีวิตของคุณก็แปลว่าความอยากมันไม่ใช่เรื่องของปากแต่มันคือเรื่องของจิตใจเปลี่ยนการให้รางวัลตัวเองจากการกินของหวานเป็นอย่างอื่นที่ยั่งยืนกว่าอย่างเช่นการเดินเล่นฟังเพลงอ่านหนังสือหรือให้รางวัลตัวเองด้วยคำชมเล็กๆการเริ่มต้นที่จะเลิกน้ำตาลอาจจะทำให้คุณรู้สึกแย่ในช่วงแรกแต่ว่าหลังจากผ่านไปไม่กี่วันสมองของคุณก็จะโล่งขึ้นพลังงานก็จะนิ่งขึ้นและก็ที่สำคัญคุณจะกลับมาควบคุมอารมณ์ตัวเองได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ การตัดน้ำตาลออกจากชีวิตคือการเลือกสุขภาพจิตที่มั่นคงสมาธิที่โฟกัสชัดและอารมณ์ที่คุณควบคุมได้เองแทนที่จะถูกความหวานชั่ววูบพาคุณขึ้นลงเหมือนอยู่บนรถไฟเหาะนะครับ สิ่งที่คุณต้องทิ้งสิ่งที่สี่ก็คือข่าวที่ปลุกความกลัวในใจของคุณ ข่าวสารทุกวันนี้มันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้คุณเข้าใจโลกเสมอไปนะครับแต่ว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณรู้สึกบางอย่างและสิ่งที่ได้ผลมากที่สุดในการดึงความสนใจของมนุษย์ก็คือความกลัวนั่นเองครับเพราะว่าความกลัวเป็นอารมณ์ที่รุนแรงทำให้คุณตื่นตัวและก็ฝังลึกอยู่ในสมองส่วนดึกดำบรรพ์ของคนเราซึ่งถูกสร้างมาให้ระวังภัยมากกว่ามองหาโอกาสนับจากเมื่อเป็นพันๆปีมาแล้วนะครับ จากการศึกษาของดรสตีเฟนพิงเกอร์ผู้เขียนหนังสือ The Better Angels of Our Nature เขาอธิบายว่าแท้จริงแล้วโลกทุกวันนี้สงบปลอดภัยและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมากกว่าในอดีตหลายเท่า แต่ทำไมเราถึงยังรู้สึกว่าโลกนี้แย่ลงทุกวันคำตอบอยู่ที่วิธีที่ข่าวถูกเลือกมานำเสนอ ข่าวร้ายขายได้เสมอ เพราะว่ามนุษย์ถูกออกแบบมาให้หันไปทางอันตรายโดยสัญชาตญาณนะครับ ข่าวที่เน้นอาชญากรรม ความรุนแรง วิกฤตเศรษฐกิจ หรือว่าความขัดแย้งทางการเมือง มักจะไม่ได้บอกคุณว่าคุณต้องทำอะไร แต่ว่ามันทำให้คุณรู้สึกลึกๆในใจว่าคุณควบคุมอะไรไม่ได้เลย สิ่งนี้เองที่ทำให้ความกลัวค่อยๆกัดกินสมองของคุณทีละน้อย โดยเฉพาะเมื่อคุณเสพข่าวนั้นตั้งแต่คุณตื่นนอนไปจนถึงก่อนนอน โดยที่ไม่ได้คัดกรองอย่างรู้เท่าทันนะครับ ข่าวประเภทนี้ไม่เพียงแต่ทำให้คุณวิตกกังวลหรือว่าซึมเศร้าในระยะยาว แต่ว่ามันยังส่งผลต่อวิธีที่คุณมองโลกและก็มองตัวเองด้วยนะครับ มันส่งผลแบบลึกมากโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลย คุณอาจจะเริ่มคิดลึกๆว่าไม่ต้องพยายามทำอะไร หรือไม่ต้องคิดหาทางสร้างสรรค์อะไรหรอก โลกนี้มันพังอยู่แล้ว สังคมนี้มันแย่อยู่แล้ว หรือว่าคนเรามันก็แย่กันหมด ทั้งที่ความจริงแล้วมันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นเลย สิ่งที่ควรทำไม่ใช่การตัดขาดตัวเองจากข่าว แต่มันคือการเลือกบริโภคข่าวอย่างมีสติ อย่างเช่นการเลือกแหล่งข่าวที่มีคุณภาพ ไม่เน้นดราม่าหรือว่าความเห็นมากเกินไป ฟังข่าวเป็นเวลาแทนที่จะเช็คทุกอย่างตลอดทั้งวัน แล้วก็เลือกข่าวที่ให้ทั้งข้อมูล แล้วก็ให้มุมมองต่อการแก้ไข ไม่ใช่แค่ปลุกความกลัวแล้วก็จากไป เจมส์เคลียร์ผู้เขียนหนังสือชื่อดัง Atomic Habits เคยบอกเอาไว้ว่า เราเป็นผลผลิตจากสิ่งที่เราบริโภคเข้าไปซ้ำๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องอาหาร แต่รวมถึงข่าวสาร ความคิด และเรื่องเล่าที่เรายอมให้มันเข้ามาอยู่ในชีวิตของเรานะครับ ถ้าเราบริโภคแต่สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแย่ในทุกวัน เราก็จะกลายเป็นคนที่คิดลบไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย คุณมีสิทธิ์เต็มที่ในการคัดกรองเสียงที่จะยอมให้ดังอยู่ในใจของคุณนะครับ อย่าให้ใครหรือว่าข่าวไหนมามีอิทธิพลต่ออารมณ์และคุณค่าชีวิตของคุณนะครับ ถ้าสิ่งไหนมันไม่เติมพลังให้คุณ ก็ให้ตัดมันทิ้งเสียเถอะ เพราะว่าชีวิตของคุณไม่ใช่สนามรบของข่าวร้าย แต่มันคือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับการเติบโต ความหวังและพลังสร้างสรรค์ครับ ห้า การนอนดึกทำให้จิตใจขุ่นมัว เราใช้เวลาหลายชั่วโมงเพื่อที่จะวางแผนอนาคต สร้างเป้าหมาย และก็เรียนรู้วิธีคิดใหม่ๆ แต่ว่าเรากลับละเลยสิ่งหนึ่งที่เป็นรากฐานของทุกอย่าง นั่นคือการนอนหลับที่ดี การนอนดึกมันไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของการตื่นสายหรือว่าการง่วงระหว่างวันอย่างเดียว แต่ว่ามันคือการทิ้งโอกาสในการที่จะฟื้นฟูสมอง จิตใจและอารมณ์ของตัวเองในแต่ละคืนนะครับ ดรแมทธิว วอลเกอร์ ผู้เขียนหนังสือ Why We Sleep กล่าวเอาไว้อย่างชัดเจนว่าการนอนหลับคือ superpower ที่ร่างกายและสมองของคุณต้องการ เพื่อคืนพลังงานทั้งหมดที่คุณใช้ไปในแต่ละวัน การนอนคือยาบำรุงชั้นดีที่คุณไม่ต้องไปซื้อที่ร้านขายยาหรือว่าจากอาหารเสริมราคาแพง เมื่อคุณนอนน้อยสมองส่วน prefrontal cortex ซึ่งเป็นศูนย์กลางของการตัดสินใจ ความคิดสร้างสรรค์ และการควบคุมอารมณ์จะเริ่มทำงานได้แย่ลง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณถึงรู้สึกมึนงง เบลอ ขาดสติ หรือแม้แต่หงุดหงิดง่ายในช่วงเช้าวันถัดมาที่คุณนอนน้อย สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่แค่อาการง่วง แต่คือคุณภาพของตัวตนที่คุณแบกออกไปเผชิญโลกในวันถัดไป คุณอาจจะยังพอทำงานได้พูดคุยได้หรือว่าดูเหมือนปกติแต่ว่าคุณไม่ได้ทำทุกอย่างอย่างเต็มศักยภาพของตัวเองเลยแม้แต่น้อยนะครับ น่าเศร้าที่โลกทุกวันนี้พากันยกย่องการอดนอนเป็นเหมือนเครื่องหมายของคนขยันหรือว่าคนเก่งทั้งที่จริงแล้วมันคือการเผาทรัพยากรชีวิตไปโดยที่ไม่จำเป็นนักเขียนหลายคนเข้าใจผิดว่าการนอนดึกคือช่วงเวลาที่ความคิดสร้างสรรค์ทำงานดีที่สุดแต่ว่าถ้าคุณดูดีๆแล้วความคิดสร้างสรรค์แท้จริงไม่ได้เกิดจากความเพ้อฝันในยามดึกแต่มันมาจากจิตใจที่ปลอดโปร่งสดชื่นและก็ได้รับการฟื้นฟูอย่างเต็มที่นะครับ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่สร้างสรรค์มีพลังมีสติปัญญาที่เฉียบคมลองเปลี่ยนวิธีคิดสมัยให้การนอนกลายเป็นการนัดหมายกับตัวตนที่ดีที่สุดของคุณไม่ใช่แค่การพักผ่อนแต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณมอบความเมตตาให้กับร่างกายและจิตใจได้ฟื้นคืนกลับมานะครับ ปรับแสงของห้องให้สลัวลงนุ่มลงก่อนที่จะนอนปิดหน้าจอมือถือก่อนเข้านอนอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงหรือแม้แต่เขียนบันทึกสั้นๆเพื่อปลดปล่อยความคิดในหัวออกมาสิ่งเล็กๆเหล่านี้จะสามารถเปลี่ยนคืนหนึ่งคืนให้กลายเป็นแหล่งพลังงานที่ยิ่งใหญ่ของคุณในเช้าวันต่อมาได้นะครับเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วการนอนหลับมันไม่ใช่แค่เรื่องของการเสียเวลาแต่มันคือการต่อเวลาให้กับชีวิตแบบที่ฉลาดที่สุดเลยนะครับ คุณผู้ฟังที่ฟัง อี พี นี้อยู่แล้วก็อยากจะได้บทความที่ใช้ทำสคริปต์ของ อี พี นี้ไปอ่านนะครับซึ่งจะช่วยให้คุณเข้าใจลึกซึ้งมากกว่าการฟังเพียงอย่างเดียวนะครับก็สามารถที่จะแจ้งขอไฟล์ PDF เนื้อหาของ อี พี นี้ไปอ่านได้ฟรีเลยนะครับโดยดูวิธีการขอไฟล์บทความได้จากส่วนของคำอธิบายคลิปที่ผมเขียนเอาไว้ด้านล่างนะครับและท่านใดอยากจะให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยตอนนี้นะครับ สิ่งที่คุณจะต้องทิ้งแล้วคุณจะไม่เสียดายข้อที่หกก็คือการเถียงที่ไร้จุดหมาย บางคนเถียงเรื่องที่ไม่ได้สำคัญจริงๆกับคนอื่นจนเหนื่อยหัวร้อนเสียเวลาสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลย มันเหมือนกับเราผลาญพลังงานทางอารมณ์ให้กับบางคนหรือบางเรื่องที่เราไม่ได้ต้องการความจริงแต่เราแค่ต้องการชนะเท่านั้นซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไร้ค่าสิ้นดีนะครับ มนุษย์เรามีธรรมชาติอยากจะเป็นฝ่ายถูกอยากให้คนอื่นเข้าใจมุมมองของเรายอมรับมุมมองของเราและนั่นคือกับดักเงียบๆของคำว่าอัตตาหรือว่าอีโก้ที่แฝงมาในรูปของการถกเถียงนะครับหลายครั้งการถกเถียงไม่ได้นำไปสู่ความเข้าใจแต่นำไปสู่ความแตกแยกยิ่งเถียงยิ่งห่างยิ่งพูดก็ยิ่งปิดใจให้กันนะครับ ในหนังสือ The Four Agreements ที่เขียนโดยดอนมิเกล รุยส์เขาเตือนว่าหนึ่งในข้อตกลงสำคัญที่คุณต้องทำกับตัวเองก็คืออย่ารับทุกเรื่องมาเป็นเรื่องส่วนตัวเพราะว่าเมื่อเรารับทุกคำพูดของคนอื่นมาสะสมไว้ในใจมันก็จะกลายเป็นแรงปะทะสะสมแล้วเมื่อถึงจุดหนึ่งมันก็จะระเบิดออกมาเป็นการเถียงที่ไม่จบไม่สิ้น ลองมองดูความขัดแย้งในชีวิตที่ผ่านมามีกี่ครั้งที่คุณเถียงไปแล้วคุณกลับมารู้สึกว่าน่าจะปล่อยให้มันผ่านๆไปตั้งแต่แรกมีกี่ครั้งที่คุณใช้เวลาอธิบายให้กับคนที่ไม่เคยตั้งใจฟังคุณเลยแล้วก็มีกี่ครั้งที่คุณพิสูจน์ตัวเองให้คนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของคุณจริงๆนะครับ การเถียงที่ไร้จุดหมายไม่เพียงแต่กินเวลาแต่ว่ามันดูดพลังงานทางจิตใจแล้วก็ทิ้งร่องรอยเอาไว้ในความสัมพันธ์อย่างถาวรนะครับในหลายๆครั้งความเงียบต่างหากคือคำตอบที่ทรงพลังที่สุดเพราะว่ามันไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้แต่มันคือการเลือกสงบแทนชนะ ดรสตีเฟน อาร์โควีเคยกล่าวเอาไว้ในหนังสือชื่อดัง The Seven Habits of Highly Effective People ว่าคนที่มีประสิทธิภาพสูงจะเข้าใจผู้อื่นก่อนที่จะเรียกร้องให้ผู้อื่นเข้าใจตัวเอง ซึ่งหมายถึงความกล้าที่จะฟังและกล้าที่จะไม่ตอบโต้ถ้าเห็นว่ามันไม่เกิดประโยชน์ ทุกครั้งก่อนที่คุณจะตอบโต้ ให้คุณถามตัวเองว่าสิ่งนี้ตอบโต้ไปแล้วจะทำให้ชีวิตของฉันดีขึ้นหรือเปล่า ถ้าไม่การปล่อยผ่านอาจจะคือสิ่งที่ทรงพลังที่สุดที่คุณจะทำได้ในตอนนั้นนะครับ เลือกเก็บพลังงานเอาไว้กับการสนทนาที่เติมเต็มชีวิตที่มีประโยชน์ไม่ใช่การปะทะที่ผลาญพลังงานของจิตใจ เพราะว่าพลังงานของคุณนั้นมีค่าเกินกว่าที่จะใช้ไปกับศึกที่คุณไม่มีวันชนะ สิ่งที่คุณจะต้องทิ้งสิ่งที่เจ็ด ความสงสัยในตัวเองที่ไม่เคยช่วยอะไรคุณเลย ฉันดีพอไหม ฉันจะล้มอีกหรือเปล่า ใครเขาจะสนใจในสิ่งที่ฉันทำ เสียงเหล่านี้อาจจะดังขึ้นในหัวของคนส่วนใหญ่ ไม่ว่าคุณจะเป็นศิลปิน เป็นนักธุรกิจ หรือว่าเป็นแค่คนธรรมดาที่อยากจะเปลี่ยนชีวิต ความสงสัยในตัวเองนั้นเป็นเงาที่เกาะติดทุกก้าวที่เราพยายามที่จะเดินไปข้างหน้า มันแอบแฝงอยู่ในทุกวินาทีที่เรากำลังจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ กำลังพูดความคิดเห็นในที่ประชุม หรือว่ากำลังจะเปลี่ยนทิศทางชีวิต มันจะกระซิบกับเราเบาๆว่า อย่าเลย เดี๋ยวก็พังอีก อย่าเลยไม่สำเร็จหรอก และถ้าเรายอมเชื่อเสียงนั้นบ่อยๆ พลังในตัวของเราก็จะถูกลบเลือนไปทีละน้อย ทีละน้อย จนวันหนึ่ง เราจะกลายเป็นเพียงคนที่เคยเกือบจะได้ทำในสิ่งที่ฝันแทบทุกอย่าง แค่เกือบทำ หรือว่าเกือบได้ทำ แต่ไม่เคยกล้าลงมือทำ นั่นเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่สุดอย่างหนึ่งของชีวิตมนุษย์ ความสงสัยในตัวเองนั้นเป็นแรงต้านจากภายในที่มีพลังเงียบแบบไม่ปรากฏรูปร่าง เป็นศัตรูที่คุณมองไม่เห็น แต่ว่าทรงพลังมากพอที่จะทำให้คนที่มีพรสวรรค์ยอมถอย และคนธรรมดาไม่กล้าเริ่มอะไรเลย มันไม่ใช่เพราะว่าเราทำไม่ได้ แต่เพราะเราเชื่อเองว่าเราทำไม่ได้ แต่ถ้าคุณลองตั้งคำถามใหม่กับตัวเองอย่างเช่น ถามตัวเองว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันลองทำ หรือว่าถ้าล้ม ฉันจะได้เรียนรู้อะไร หรือถามว่าถ้าไม่กล้าตอนนี้แล้วฉันจะกล้าตอนไหน คุณจะเห็นเลยว่าความสงสัยในตัวเองไม่เคยช่วยให้คุณปลอดภัย มันแค่ทำให้คุณอยู่กับที่เฉยๆเท่านั้น วิธีรับมือไม่ใช่การพยายามที่จะลบความสงสัยในตัวเองให้หมดไป เพราะว่ามันอาจจะไม่หายไปเลย แต่ว่าวิธีที่ดีกว่าก็คืออยู่ร่วมกับมันอย่างเข้าใจ และก็เลือกเดินต่อแม้คุณจะรู้สึกกลัว เพราะว่าในความกลัวนั้นมีศักยภาพมหาศาลของคุณซ่อนอยู่ ดอกเตอร์แคโรล เดเวก ผู้บุกเบิกแนวคิด Growth Mindset เคยบอกเอาไว้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่เคยสงสัยในตัวเอง แต่ว่าคือคนที่เปลี่ยนความสงสัยให้กลายเป็นคำถามที่ช่วยให้ตัวเองเติบโตได้อย่างเช่น ฉันจะพัฒนาได้อย่างไร แทนที่จะถามตัวเองว่าฉันเก่งพอหรือยัง ชีวิตไม่ได้ต้องการให้คุณสมบูรณ์แบบ แต่อยากให้คุณกล้าแม้ในวันที่คุณยังไม่มั่นใจ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว ความสงสัยในตัวเองไม่มีวันสร้างผลงานอะไรขึ้นมาได้ มีแต่ความกล้าเท่านั้นที่ทำได้ และเมื่อคุณเริ่มลงมือทำสิ่งเล็กๆ จะค่อยๆสร้างหลักฐานใหม่ให้คุณเห็นว่าคุณทำได้จริง สิ่งที่คุณต้องทิ้งออกไปจากชีวิตข้อที่แปด ข้ออ้างที่ทำให้คุณติดอยู่ที่เดิม ยังไม่พร้อมยังไม่มีเวลารอให้ทุกอย่างลงตัวก่อน คำพูดพวกนี้ฟังดูเหมือนมีเหตุผลแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันคือข้ออ้างที่แต่งตัวดีเพื่อให้เรารู้สึกว่าการไม่ลงมือทำเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลข้ออ้างคือสิ่งที่สมองสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องเราจากความล้มเหลวจากคำวิพากษ์วิจารณ์จากการเผชิญกับความไม่แน่นอนแต่ว่าในความพยายามที่มันจะปกป้องเรานั้นมันกลับกักขังเราจากความก้าวหน้าด้วย หนังสือ The Five Second Rule เขียนโดย Mel Robbins พูดไว้อย่างชัดเจนว่า ถ้าคุณไม่ลงมือภายในห้าวินาทีหลังจากมีความคิดดีๆสมองจะเริ่มหาข้ออ้างมาแทนที่ทันที นั่นก็เพราะว่าสมองของมนุษย์เกลียดความเสี่ยงและความไม่แน่นอนมันก็เลยหาข้ออ้างมาทำให้เราสบายใจที่จะล้มเลิกแต่ว่าความจริงก็คือข้ออ้างไม่มีวันที่จะพาคุณไปไหนมันแค่พาคุณเดินวนเป็นวงกลมไปกับความเสียใจและคำว่ารู้อย่างนี้ แล้วคุณจะเห็นคนที่กล้าลงมือทำทั้งที่เขาไม่มีเวลาไม่มีความพร้อมและไม่มีความสมบูรณ์แบบอะไรเลยแต่เขาแค่กล้าลอง ข้ออ้างทำให้เราหยุดอยู่กับที่แต่ว่าการลงมือทำแม้จะเล็กจะน้อยก็มีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลเพราะว่าทุกก้าวที่คุณลงมือทำคือการเขียนเรื่องราวใหม่ในชีวิตไม่ใช่ด้วยแรงบันดาลใจแต่ด้วยการตัดสินใจที่จะทำการกระทำเล็กๆน้อยๆที่ทำซ้ำๆสำคัญกว่าการตัดสินใจครั้งใหญ่เพราะว่ามันสร้างโมเมนตัมให้เราเริ่มเคลื่อนไปข้างหน้าได้การกล้าเริ่มทำสิ่งเล็กๆและทำซ้ำๆคือสิ่งเดียวที่จะเอาชนะข้ออ้างได้ลองเปลี่ยนคำพูดที่คุณพูดกับตัวเองว่าฉันยังไม่พร้อมมาเป็นฉันจะเริ่มจากเท่าที่มีเปลี่ยนจากคำว่าเดี๋ยวค่อยทำมาเป็นลงมือทำตอนนี้เลยแล้วคุณจะพบว่าชีวิตไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบมันต้องการเพียงความต่อเนื่องสม่ำเสมอ ข้ออ้างอาจจะฟังดูปลอดภัยในระยะสั้นแต่ว่าในระยะยาวมันคือสิ่งที่ขโมยโอกาสของคุณไปอย่างเงียบๆถ้าวันนี้คุณยังไม่ได้เริ่มอย่าเพิ่งถามตัวเองว่าทำไมฉันถึงยังไม่สำเร็จแต่ให้ถามว่าฉันกำลังใช้ข้ออ้างอะไรมาบังสายตาตัวเองอยู่แล้วลงมือแม้จะไปข้างหน้าได้อีกเพียงก้าวเดียวก็ยังดีกว่ายืนอยู่กับข้ออ้างตลอดชีวิต สิ่งที่คุณต้องทิ้งสิ่งที่เก้า สภาพแวดล้อมที่ทำให้คุณหมดแสงในตัวเองคุณอาจจะเก่งมีความฝันมีพลังในตัวอย่างเต็มเปี่ยมแต่ถ้าคุณอยู่ในที่ที่ผิดทุกอย่างนั้นก็อาจจะถูกกลบหรือว่าถูกลบไปอย่างช้าๆจนคุณจะลืมไปด้วยซ้ำว่าคุณเคยเป็นใคร มนุษย์คือผลลัพธ์ของสิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างบรรยากาศที่เขาใช้ชีวิตหรือแม้กระทั่งคำพูดที่เขาได้ยินบ่อยๆ ถ้าคุณอยู่ในที่ที่คนรอบข้างเอาแต่ลดทอนความฝันของคุณเยาะเย้ยเมื่อคุณเริ่มต้นใหม่หรือว่ากดคุณให้ต่ำลงกดคุณให้เล็กลงเพื่อให้พวกเขารู้สึกใหญ่ขึ้นนั่นไม่ใช่พื้นที่สำหรับการเติบโตของคุณ คุณไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ด้วยกำลังใจของคุณเพียงอย่างเดียวถ้าคุณยังอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมๆที่ทำให้คุณหมดแรงซ้ำๆไม่ใช่เพราะว่าคุณอ่อนแอแต่มันคือพื้นที่ที่ไม่เหมาะกับการเติบโตของคุณมันผิดที่ผิดทาง ลองคิดถึงเมล็ดพันธุ์ดีที่มีศักยภาพที่จะโตเป็นต้นไม้ใหญ่ ถ้าคุณฝังมันไว้ในดินที่แห้งแล้ง ไม่ได้รับแสง ไม่ได้รับน้ำ มันก็จะงอกงามไม่ได้ เช่นเดียวกับคน ต่อให้คุณมีพรสวรรค์มากแค่ไหน ถ้าคุณอยู่ในที่ที่ไม่มีใครเชื่อ ไม่มีใครให้แรงบันดาลใจ ไม่มีใครให้โอกาส คุณก็จะค่อยๆ หมดไฟลงไปโดยที่คุณไม่รู้ตัว หลายคนกลัวการออกจากพื้นที่เดิมๆ เพราะว่าการอยู่กับพฤติกรรมเดิมๆ ที่เดิมๆ มันคือเสน่ห์อย่างหนึ่งที่เรียกว่าความรู้สึกปลอดภัย เพราะว่าเราคุ้นชินกับมัน แต่ว่าความคุ้นชินมันไม่ได้มีค่าเท่ากับหรือว่าใช้หมายถึงความสุข แต่ว่าความคุ้นชินมันไม่ได้มีค่าเท่ากับความสุข และความรู้สึกว่าปลอดภัยมันก็ไม่ได้มีความหมายเท่ากับความก้าวหน้า การเลือกเดินออกจากสภาพแวดล้อมที่กดคุณไว้หรือว่าทำให้คุณต่ำลง มันไม่ใช่การทรยศใคร แต่เป็นการซื่อสัตย์กับพลังและความเชื่อที่จะส่องแสงที่มีอยู่ในตัวเองออกมานะครับ คำถามก็คือคุณกำลังใช้เวลาส่วนใหญ่กับใคร อยู่ในที่แบบไหน คนรอบตัวคุณกำลังเติมพลังให้คุณ หรือว่าดูดพลังของคุณไป คำถามเหล่านี้คือเข็มทิศชีวิตที่จะไม่โกหกคุณ จงกล้าเลือกสภาพแวดล้อมที่กระตุ้นตัวตนในแบบที่คุณอยากเป็น ไม่ใช่แค่ที่ที่คุณสามารถอยู่ไปวันๆได้ เพราะว่าในที่สุดแล้วที่ที่คุณอยู่จะกลายเป็นสิ่งที่คุณเป็น เปลี่ยนที่เปลี่ยนคน เปลี่ยนพลังงาน แล้วคุณจะค้นพบว่าแสงในตัวของคุณนั้นยังคงสว่างอยู่ แค่รอมุมที่ถูกต้องให้แสงส่องออกมานะครับ สรุปสั้นอีกครั้งหนึ่ง เก้า สิ่งที่ลบออกจากชีวิตได้และคุณจะไม่มีวันเสียใจ หนึ่ง คนที่ดูดพลังชีวิตของคุณ ถ้าใครทำให้คุณรู้สึกแย่กับตัวเองทุกครั้งที่เจอหรือว่าอยู่ด้วย ถึงเวลาที่ต้องปล่อยเขาไปเพื่อรักษาพลังใจของคุณไว้ ให้คนที่เห็นคุณค่าของคุณจริงๆ สอง แอปที่ขโมยเวลา แค่ลบแอปที่ไม่จำเป็น ชีวิตของคุณก็จะได้เวลากลับคืนมาหลายร้อยชั่วโมงต่อปี จงเลือกเสพสิ่งที่เติมพลัง ไม่ใช่ดูดพลังของคุณไป สาม น้ำตาลที่ทำให้อารมณ์คุณแปรปรวน ความหวานทำให้ใจที่ตื่นตัวนั้นเป็นแค่ภาพลวงชั่วคราว แต่ผลระยะยาวคือสุขภาพจิตที่แย่ลง และสมองที่หม่นมัวแบบที่คุณไม่รู้ตัว สี่ ข่าวที่ปลุกความกลัวในใจคุณ ไม่ใช่ทุกข่าวที่คุณจำเป็นต้องรู้ เลือกเสพข่าวที่ให้ข้อมูล ไม่ใช่ข่าวที่ทำให้คุณรู้สึกหมดหวังในชีวิตอยู่ลึกๆ ห้า การนอนดึกทำให้จิตใจขุ่นมัว นอนหลับดีคือเครื่องมือลับของคนสำเร็จ อย่าเสียเวลาทำอะไรตอนดึก ถ้ามันแลกกับสติและพลังชีวิตที่คุณจะใช้ในวันพรุ่งนี้ หก การเถียงเรื่องที่ไร้จุดหมาย คุณไม่ต้องชนะทุกบทสนทนา บางครั้งการนิ่งเฉยคือชัยชนะที่ทรงพลังที่สุด เจ็ด ความสงสัยในตัวเองที่ไม่เคยช่วยอะไรคุณเลย เสียงในหัวที่บอกว่าคุณไม่เก่งพอ ไม่เคยสร้างอะไรที่ดีในชีวิตให้คุณได้ กล้าลงมือทำก่อนที่จะมั่นใจ และเมื่อคุณเริ่มทำจากเล็กๆได้ ความมั่นใจจะตามมาเอง แปด ข้ออ้างที่ทำให้คุณติดอยู่ที่เดิม ไม่มีข้ออ้างไหนที่ช่วยให้คุณเติบโตได้ การเริ่มต้นแม้จะยังไม่สมบูรณ์ ดีกว่าไม่เริ่มอะไรเลย เก้า สภาพแวดล้อมที่ทำให้คุณหมดแสงในตัวเอง คุณจะกลายเป็นคนแบบเดียวกับคนที่คุณใช้เวลาด้วย จงเลือกที่ที่ทำให้คุณเปล่งประกาย ไม่ใช่ที่ที่ทำให้คุณหรี่แสงลง นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมและรับฟังคลิปจาก Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องที่สร้างขึ้นเพื่อที่จะส่งต่อพลังบวก ความคิดดีๆ แล้วก็แรงบันดาลใจในการทำให้คุณกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองมากขึ้นในทุกๆวันนะครับ นอกจากการฟังเนื้อหาในคลิปวิดีโอแล้วนะครับสำหรับท่านที่ชอบการพัฒนาตัวเองด้วยการอ่าน ผมก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะมอบให้กับคนที่รักการอ่าน เหมือนกับที่ผมเองเป็นคนที่รักการอ่านมาตลอดชีวิต และช่องนี้ก็เกิดขึ้นเพราะว่าจุดเริ่มต้นในการเป็นคนรักการอ่านนะครับ คุณทราบอยู่ดีแล้วครับว่าการอ่านคือการลงทุนในตัวเองที่คุ้มค่าที่สุด เพราะว่าเมื่อคุณอ่านคุณได้คิดลึกตกผลึกได้ง่ายกว่าการฟังนะครับ คุณจะได้เชื่อมโยงกับความคิดได้หลากหลายขึ้น สมองจะทำงานเป็นระบบมากขึ้น และที่สำคัญคุณจะซึมซับความรู้ได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในรูปแบบและเวลาของคุณเองนะครับ ทุกคลิปวิดีโอในช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดนะครับ ซึ่งตอนนี้มีมากกว่า หกร้อยสี่สิบ อี พี แล้วนะครับ ผมใช้เวลาในการเขียนสคริปต์ บรรจงค้นคว้า รวบรวม คัดเลือกเนื้อหา วิเคราะห์ ขยายความ สรุป และก็เรียบเรียงความคิดออกมาอย่างละเอียดนะครับ แล้วก็ทุกคลิปมีบันทึกเอาไว้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ที่อ่านง่ายสบายตา เปิดอ่านได้จากทุกอุปกรณ์นะครับ ไฟล์ พี ดี เอฟ ก็คือไฟล์ชนิดเดียวกับ Ebook ประเภทหนึ่งนะครับ เพราะผมเชื่อว่าเนื้อหาที่ดีและก็ทรงคุณค่านั้นไม่ควรผ่านไปแค่ทางการฟังเท่านั้น แต่ควรถูกบันทึกไว้เป็นความรู้ที่คุณสามารถหยิบมาอ่านได้เสมอ ทวนซ้ำได้ทันที และการพัฒนาตัวเองนั้นต้องทำต่อเนื่องเป็นเวลายาวนาน และก็ทำซ้ำๆอยู่เสมอนะครับ ผมได้เปิดพื้นที่พิเศษสำหรับคนที่เป็นคนรักการอ่านตัวจริงนะครับ ให้คุณสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกรายปีของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้นะครับคุณจะได้อ่านไฟล์ พี ดี เอฟ ของทุกบทความ สคริปต์ของทุก อี พี ที่ผมนำมาทำเป็นคลิปในช่องนี้นะครับ ทั้ง อี พี ปกติ อี พี ที่เป็นสรุปหนังสือ แล้วก็ อี พี ที่เป็น Ebook ครบถ้วนทุก อี พี ของช่องนี้เลยนะครับ ในราคาเพียงปีละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เท่ากับเนื้อหาทรงคุณค่าที่คัดเลือกมาอย่างดี คุณจะได้อ่านทั้งหมดย้อนหลังตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่ง เป็นต้นมา เรื่องละไม่ถึง สาม บาทนะครับ และที่สำคัญก็คือจะเพิ่ม อี พี ใหม่ที่จะลงต่อไปข้างหน้าอีก หนึ่ง ปีนับจากวันที่คุณสมัครให้ด้วยนะครับจะเพิ่มไปเรื่อยๆแต่ละปี ซึ่งจะทำปีละไม่ต่ำกว่า สองร้อย อี พี นะครับ ซึ่งจะอัปเดตไฟล์ พี ดี เอฟ ให้คุณหลังจากที่ลงคลิปแต่ละตอนประมาณ สิบ วันนะครับ อันนี้จะสุดคุ้มอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นสมาชิกรายปีก็จะได้อ่าน อี พี ที่เป็น Ebook ของผม ซึ่งมีหลายเล่มนะครับ ที่มีขายอยู่ในร้าน Ebook ต่างๆหลายร้าน ซึ่งเฉพาะราคาค่า Ebook แต่ละเล่มก็เกินราคาค่าสมาชิกไปแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยแพ็กเกจสมาชิกรายปี คุณจะได้อ่านหมดทุกเล่มพร้อมกับ อี พี อื่นๆอีกหลายร้อย อี พี นะครับคุณจะมีบทความและก็ Ebook ที่คัดสรรเนื้อหาไว้อย่างดี เอาไว้ทบทวน ซึมซับ และก็นำไปต่อยอดชีวิตของตัวเองได้ทุกเมื่อนะครับ และพิเศษสุดนะครับ ในช่วงนี้สำหรับสมาชิกใหม่ทุกคนที่สมัครอ่านบทความสคริปต์แบบรายปีนะครับ ผมจะขอมอบหนังสือ As a Man Thinketh มนุษย์สั่งการจักรวาลทำตาม หนังสืออมตะที่ตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อประมาณ หนึ่งร้อย ปีก่อน แล้วก็มียอดจำหน่ายทั่วโลกมาแล้วไม่น้อยกว่า สี่สิบ ล้านเล่ม เป็นคัมภีร์ต้นแบบของหนังสือพัฒนาตัวเองนะครับเป็นฉบับที่ผมสุระนวลประดิษฐ์แอดมินของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดนะครับ เป็นผู้แปลแล้วก็เรียบเรียงด้วยตัวเองนะครับ จัดพิมพ์เป็นหนังสือเล่มมอบให้คุณฟรีหนึ่งเล่มส่งถึงบ้านนะครับ อย่าลืมนะครับ การอ่านคือการฝึกสมองให้เฉียบคม การอ่านคือการต่อยอดความรู้ที่คุณจะฟังและก็ไปทบทวนได้อย่างลึกซึ้ง และทุกไฟล์ PDF ที่ผมจัดทำก็คือความรู้ที่คุณลงทุนเก็บสะสมไว้ใช้ได้ตลอดชีวิตนะครับ ติดต่อสมัครสมาชิกรายปีนะครับ ได้ที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ หรือว่าแอดไลน์สอบถามได้ที่ ไลน์ ไอ ดี at unlimited mindset หรือว่าจาก คิว อาร์ Code ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุน Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดให้เราได้เติบโต และก็ส่งมอบสิ่งดีๆร่วมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ